ตอนเริ่มก็คือทำกระเป๋าก่อนนะคะ ก็คือหาโรงงานทำตัวอย่างขึ้นมา1ใบนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้สั่งทำเลยเพราะว่าไม่มีทุนเป็นแค่นักเรียน
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็เอาแค่ตัวอย่างเนี่ยค่ะไปรับ pre-order ป้อประสบอุบัติเหตุแล้วข้อเท้าหัก แล้วหลังจากนั้นปรากฏว่าเป็นโรครองช้ำก็คือเดินแล้วเจ็บส้นเท้ามากๆ ก็หารองเท้าเพื่อสุขภาพมาก็ไม่ได้รักษา ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราก็ทำรองเท้าอยู่แล้ว งั้นเราก็ลองแบบคิดหาวิธีทำรองเท้าที่มารักษาเราเอง เพราะว่าขนาดรองเท้าต่างประเทศ รองเท้าสุขภาพก็ยังไม่ช่วย งั้นก็เลยลองคิดเอง
สวัสดีค่ะ รายการ SME Hero วันนี้จะพาทุกท่านไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจแบรนด์ SHU ธุรกิจที่เริ่มจากศูนย์จนวันนี้ยอดขายกว่า 300 ล้านต่อปี ใครอยากประสบความสำเร็จไปติดตามกับจิมได้เลย Go Go สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะและจิมก็อยู่กับคุณป้อเจ้าของแบรนด์ SHU นั่นเอง คุณป้อคะอันนี้คือคอลเลคชันใหม่ของเราหรือเปล่าคะ
ค่ะ อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ตอนนี้เลยนะคะเป็นการ
ค่ะ
collaboration ระหว่างแบรนด์ SHU กับแบรนด์ดีไซเนอร์ไทยแบรนด์ Issue ค่ะ
อื มค่ะ
ก็จะมีมาครบทั้งรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้าหมวกแล้วก็กระเป๋าเลย
อืม เหมาะสำหรับใครยังไงคะคุณป้อ
จริงๆก็จะเป็นเหมาะกับเป็นคอลเลกชันที่เป็นธีมเกี่ยวกับ 365 day คือเรียกว่าใส่สบายใส่ได้ทุกๆวัน
ใส่ได้ทุกวันว่าอย่างนั้น
ใช่ ก็จะสังเกตว่าก็รองเท้าก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นรองเท้าแตะนะคะแต่สิ่งที่เพิ่มเติมพิเศษก็คือจะมีลายของ
ค่ะ
Issue
อืม
นะคะ อยู่ปริ้นอยู่บนที่รองเท้า
ค่ะ
ค่ะ อย่างเนี้ยก็จะมีลาย Issue แบบอยู่ที่รองเท้าทุกคู่เลยค่ะแสดงถึงความ
ค่ะ
collaboration ของเรา
ตรงนี้แล้วเนี่ยมีคอลเลคชันใหม่อื่นๆอีกไหมคะ
มีค่ะ เพราะว่าชูเนี่ยจะมีทำ
ค่ะ
collaboration เยอะมากเลยนะคะอยากจะลองให้ดู
อืม
SHU X Hello Kitty ค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวฮีโร่ของชูเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าครั้งใดที่ชูออก collaboration SHU X Hello Kitty เนี่ยก็เรียกว่า sold out แบบอย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น collection ใหม่ที่ออกมาเร็วๆนี้ แต่ถ้าเกิดคอลเลกชันที่แบบสุดภูมิใจที่เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะจริงๆอยู่ด้านโน้นนะคะ
อะไร ค่ะ
เดี๋ยวขอพาไปชมนะคะ
ค่ะไปเลยค่ะ
ก็จะเป็นคอลเลกชัน2คอลเลกชันนี้เลยนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
อันนี้คือที่สุดแห่งความภูมิใจเลย เพราะว่าเป็น collaboration ที่เรา SHU เนี่ยได้ทำ collab กับราชวงศ์ของอังกฤษนะคะก็คือเธอเนี่ยเป็น
โอ้โฮ
The Lady นะคะ เป็น Lady The Manners นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดีไซน์รองเท้าออกมานะคะ ซึ่งรองเท้าที่ดีไซน์เนี่ยที่อยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นตราประจำตระกูล ถ้าดูดีๆจะเป็นนกยูงนะคะ
ว้าว
เป็นตราประจำตระกูลของ
ใช่ค่ะ
Lady The Manners ค่ะ ก็ออกมาจริงๆเป็น
อืม
Lady 3 ท่านนะคะ ก็ออกมาเป็น 3 ดีไซน์ คุณแพรวัฒนิกานะคะก็คือเป็นดีไซเนอร์ไทยแบบตัวท็อปเรียกว่าตัวแม่ของเมืองไทยเลย
อืมค่ะ
เราก็ได้ทำการ
ค่ะ
collab กับ SHU X วัฒนิกานะคะ ก็มาเป็นรองเท้าก็จะมีความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดแบบตาม character ของคุณแพร
คุณป้อคะตั้งแต่เริ่มนี่คือเราก็ขายกระเป๋าอะไรมาตั้งแต่เริ่มเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ จริงๆ คือป้อเริ่มตั้งแต่ตอนเป็นนักศึกษาเลยนะคะ ตั้งแต่เรียนอยู่เลย
อืม
ตอนเริ่มเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ตอนเริ่มก็คือทำกระเป๋าก่อนนะคะ ก็คือหาโรงงานทำตัวอย่างขึ้นมา1ใบนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้สั่งทำเลยเพราะว่าไม่มีทุนเป็นแค่นักเรียน
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ ก็เอาแค่ตัวอย่างเนี่ยค่ะไปรับ pre-order ตามร้านต่างๆในสยาม หลังจากรับ pre-order ล็อตแรกก็คือประสบความสำเร็จ เรียกว่าแบบเข้าใจตลาดก็มีคนออเดอร์กันมาเยอะมาก ก็รับออเดอร์มาเรื่อยๆจนเก็บเงินหลักเรียกว่าหลักแสนได้ภายในเวลาไม่กี่เดือน เอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาเปิดร้านของตัวเองที่สยามก่อนที่จะเรียนจบ หลังจากที่เปิดร้านแล้วเนี่ยนอกจากมีกระเป๋าแล้วเนี่ยรู้สึกว่าคือร้านมันใหญ่แล้วก็รู้สึกขายแต่กระเป๋าก็คงแบบไม่พอ ก็เลยดีไซน์เสื้อผ้าเพิ่มนะคะแล้วก็มีรองเท้าเข้ามาเพิ่ม
อืมค่ะ กระแสการตอบรับน่าจะดีมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือพอเปิดร้านแรกเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเลย ก็คือ
อืม
รายได้ดีมาก เรียกว่าบางทีคือเรียนตอนเช้าตอนกลางวันต้องรีบมาเปิดร้านแบบคือแล้วก็กลางคืนก็ต้องไปสั่งช่าง ทำสินค้าออกมาคือเรียกว่าไม่ได้พักผ่อน แต่ก็ทุ่มเทกับร้าน
จากสยามมาขยายช็อปเยอะๆแบบนี้เนี่ยตอนนี้มีกี่ช็อปนะคะ
ตอนนี้มีทั้งหมด 44 จุดขายค่ะ
โอ้44จุดขายแล้วก็เป็นช็อปใหญ่ๆเหมือนที่นี่
ค่ะ ใช่ช็อปใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีประมาณ 13-15 สาขาค่ะ
แล้วจากกระเป๋า มาสู่รองเท้าได้ยังไงอะคะ
คือพอเราได้ร้านแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าขายกระเป๋าอย่างเดียวไม่พออยากเพิ่มยอดขายก็มีดีไซน์เสื้อผ้าอะไรให้คุณแม่ตัดเย็บมีเสื้อผ้าเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอมองว่ามีเสื้อผ้ามีกระเป๋ามันขาดรองเท้า ซึ่งต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยรองเท้าที่แบบแบรนด์รองเท้ามีไม่เยอะรู้สึกว่าเราอยากดีไซน์รองเท้าเอง
อืม อืม
ค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำรองเท้าเข้ามาด้วย
จุดเด่นของรองเท้าของเรานี่คืออะไรอะคะ
ถ้าณตอนนี้นะคะ จุดเด่นของรองเท้าเราก็คือรองเท้าโซฟาชูรุ่นนี้เลย
ค่ะ
ที่ได้รางวัลนวัตกรรมค่ะ เพราะว่าป้อประสบอุบัติเหตุแล้วข้อเท้าหัก
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นปรากฏว่าเป็นโรครองช้ำก็คือเดินแล้วเจ็บส้นเท้ามากๆ แล้วก็หารองเท้าเพื่อสุขภาพมาก็ไม่ได้รักษา
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราก็ทำรองเท้าอยู่แล้ว งั้นเราก็ลองแบบคิดหาวิธีทำรองเท้าที่มารักษาเราเอง เพราะว่าขนาดรองเท้าต่างประเทศ
อืม
รองเท้าสุขภาพก็ยังไม่ช่วย งั้นก็เลยลองคิดเอง อันนี้ก็จะเห็นว่าลายเป็นโซฟาชูใช่ไหมคะ เป็นโซฟา
ค่ะ อือฮึ
ตอนที่คิดโซฟาได้เนี่ยคิดได้ตอนที่เรานอนอยู่บนเตียง แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเบาะอ่ะมันรองรับร่างกายเราทั้งตัวได้ รองรับเรื่องการเจ็บหลังได้
อืม อืม
ก็เลยได้ไอเดียว่างั้นเอาเบาะอยากเอาเบาะเนี่ยมาไว้อยู่บนรองเท้าทำให้ป้อหายจากโรครองช้ำค่ะ แล้วก็ป้อรู้สึกว่ามันวิเศษมาก ก็เลยเอาเข้าประกวด
อืม
แล้วก็ได้รับรางวัลนวัตกรรม หลังจากนั้นก็คือเรียกว่าได้รับความสนใจจากสื่อ แล้วช่วงนั้นนะเป็นช่วงที่ธุรกิจป้อเป็นช่วงดาวด้วยนะคะเพราะว่า
อ้าวเกิดจากอะไรอะคะ
ตอนนั้นเป็นช่วงแบบมีวิกฤต
อืม
แล้วก็เป็นช่วงที่ inter brand ต่างๆ เริ่มทะลักเข้ามาในประเทศไทย
เขามาตีแล้ว
เข้ามาตีแล้ว แล้วก็เป็นช่วงที่อยู่ดีเราก็ข้อเท้าหักก็ทำงานได้ไม่เต็มที่คือหลายอย่างประดังประเดเข้ามา
ค่ะ อืม
แต่พอแบบรองเท้าอันนี้ช่วยแบบพลิกฟื้นชีวิตป้อเนี่ย แล้วก็เป็นที่สนใจของสื่อ
ค่ะ
ก็ทำให้แบบมีคนสนใจ แล้วก็ทำให้แบบยอดขายเนี่ยพุ่งขึ้นหลังจากนั้นเลยค่ะ
อืม ตอนนั้นบอกได้ไหมวิกฤตอะไรที่เราเจอตอนนั้นน่ะคะ
ตอนนั้นเป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศค่ะ
อ๋อนะคะแต่ว่าก็ได้ในส่วนของยอดขายของรองเท้านี้
ค่ะ ได้ยอดขายรองเท้านี้ช่วยแบบพลิกฟื้นธุรกิจกลับขึ้นมา
อืม ถ้าพูดถึงวิกฤตแล้ว ต้องถามโควิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
สิ่งที่คิดได้เลยก็คือออฟไลน์เนี่ยเราขายไม่ได้ งั้นก็ขายออนไลน์ ดังนั้นในช่วงโควิดป้อก็คือขายออนไลน์
อืม
แล้วก็การขายออนไลน์ที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยคือการไลฟ์สด
ใช่
ป้อก็เลยออกมาไลฟ์สด
ไลฟ์เอง
ไลฟ์เองเลย <laughs> ไลฟ์เองเลย แล้วก็ปรากฏว่าก็คือได้ผลตอบรับดีมาก ล็อกดาวน์ในช่วงโควิดเนี่ยเขาไม่ได้ออกไปไหน ดังนั้นชีวิตเขาก็คือดูออนไลน์
อือฮึ
ก็เรียกว่ามาถูกจังหวะ พอเปิดคลายล็อกดาวน์ทุกคนก็คือเหมือนลูกค้าทะลักทะเลเข้ามาเพื่อช้อปปิ้ง กลายเป็นยอดในช่วงโควิดอะค่ะ คือยอดเติบโตขึ้น 20% ด้วยจากปีที่ไม่ได้ปิดโควิด
แล้วเรื่องของคุณภาพนะคะ
ทุ่มทั้งเงินแรงและเวลาแล้วแบบพลังจิตวิญญาณทั้งหมดเพื่อการสร้างแบรนด์
อืม
ดังนั้นเนี่ยคุณภาพสินค้าเนี่ยเราเป็นเรียกว่าเป็นมาตรฐานละกันที่แบรนด์จะต้องมี เพราะว่าถ้าลูกค้าติมาเนี่ยคือมันไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราทำลงไป
อืม
การทำธุรกิจมันก็มีโอกาสที่จะทำผิดพลาดกันได้บ้าง แต่สิ่งที่เราทำความจริงใจของเราก็คือเรายอมรับฟังให้โอกาสแล้วก็ให้ความไว้วางใจ
อืม
ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ชูทำคือ กลยุทธ์หนึ่งเลยคือความจริงใจ
อนาคตเนี่ยจะมีแบรนด์อื่นๆออกมาอีกไหมคะหรือว่าวางแบรนด์ SHU เป็นยังไงบ้าง
ป้อจะเน้นโฟกัสที่แบรนด์ SHU แบรนด์เดียวนะคะ แต่ว่าภายใต้แบรนด์ SHU โอเคอาจจะมี sub category สินค้าออกมา แต่ก็ยังมีชื่อคำว่า
อืม
SHU เพื่อให้เราเรียกว่าจัดการง่ายใน resource ของเราที่จำกัดเพราะเรามีทีมงานอยู่เท่านี้ พยายามทำอยู่ภายใต้ umbrella ของ SHU ถ้าแตกลายออกมาเนี่ยก็จะมีชื่อ
อืม
SHU อย่างเช่น category ใหม่ก็คือ SHU 365 days อย่างเงี้ยค่ะ
อา
แต่ว่าเราก็จะโปรโมทภายใต้แบรนด์ SHU
อีก3ปีแบรนด์ SHU จะเป็นยังไงคะ
คือป้อตั้งชื่อบริษัทให้เป็น global เลย เพราะว่าป้อวางแผนที่จะไปต่างประเทศ ณวันแรกที่ป้อ
อา
rebrand เป็น SHU เลย
ค่ะ
ค่ะ ดังนั้นใน 3 ปีเนี่ย ใน 3 ปีข้างหน้าเนี่ย ปีนี้เป็นปีที่ขยายให้ทั่วประเทศไทย ปีหน้าเนี่ยเป็น gateway ที่จะไปสู่ต่างประเทศ เรียกว่า gateway ในที่นี้หมายความว่าเราจะไปลองชิมลางในประเทศที่เรามองเป้าหมายไว้
ค่ะ
ค่ะ ส่วนปีถัดไปเนี่ยเราตั้งใจเลยว่าเราจะไปเปิดขยายธุรกิจจริงจังไปสู่ต่างประเทศค่ะ
เราตีตราแบรนด์ SHU เลยหรือเปล่าคะตอนนั้น
ไปเรียนเรื่องการสร้างแบรนด์เลยนะคะ
จริงจังเลย
จริงจังเลย แล้วก็จ้างที่ปรึกษาด้วย แล้วก็
ค่ะ
rebrand แต่จากชูเบอรี่เป็น SHU เพราะว่าจะให้รู้สึกแบรนด์เนี่ยเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น
อืม
ค่ะมีตัวตน character ที่เป็นกลาง
แปลว่าหลังจากที่ rebrand ใหม่เป็น SHU แล้วเนี่ยสินค้าของเราก็คือหลากหลายมากขึ้นเลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ แบบ
อืม
มากขึ้น การใส่ใจของการออกแบบให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ แม้แต่รองเท้าที่มีส้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเอกลักษณ์ของความเป็น
อืม
SHU ความรองเท้าที่นุ่มมีดีไซน์โซฟาชูเข้าไปเกี่ยวข้อง พอ rebrand เป็น SHU แล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากให้เป็นก็คือเรารู้สึกว่าเราอยากให้ทุกคนเนี่ยพอรู้จักแบรนด์เนี่ยเรารู้สึกรัก
อืม
รู้สึกอยากรู้จักอยากครอบครอง การที่เป็นแบรนด์แฟชั่นเนี่ยมันต้อง up look ของคนที่ใส่
อืม
ดังนั้นเรื่องของภาพลักษณ์สำคัญ พอเป็นแบรนด์ SHU สิ่งที่ป้อวางไว้เลยตัวตนของ SHU เนี่ยจะต้องเป็น inter brand
ถ้าใครอยากทำธุรกิจอะค่ะอยากบอกอะไรเขา
สำหรับคนที่อยากทำธุรกิจนะคะป้อก็เชื่อว่าคือมันมีวิกฤตอยู่เรื่อยๆเนาะมีขึ้นมีลงแต่สิ่งที่
อืม
คนทำธุรกิจที่ต้องทำเลยคือการเตรียมพร้อม
อืม
คืออย่างป้อเนี่ยคือป้อจะคอยเรียนรู้อยู่เสมอนะคะแบบคอยศึกษาเรื่องใหม่ๆ หรือเทรนด์ใหม่ๆ หรือพฤติกรรมของผู้บริโภคใหม่ๆอยู่เสมอ คือเราคอยเรียนรู้เติมความรู้อยู่เรื่อยๆนะคะเพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่เราต้องใช้เนี่ยเราจะได้พร้อมทันทีเราก็จะได้ปรับตัวได้ทันที
อืม